โยโยโยวันนี้นะครับเราก็มากับ Blocky Toilet Tower Defense นะครับ map ที่มีน้องคนไทยเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเองถือว่าเก่งมากเลยนะ พี่เนี่ยเคยพยายามสร้างแนว Tower Defense และแต่ไม่รอดนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ End Raid เนาะไปหนึ่งนะ นี่ก็ trade รัวๆเลยเว้ย ปิด trade ไปก่อน ก็สำหรับแบบนี้นะครับ จริงๆ เราเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยพี่โดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงไปก็ต้องหยุดทำไปก่อน คือระบบ YouTube เนี่ยถ้าเราโดนลิขสิทธิ์เพลงโดนคลิปแดงบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ช่องโดนปิดเนาะก็เลยตัดสินใจหยุดทำไปก่อนนะครับ ทีนี้น้องก็มีการปรับเปลี่ยนเสียงเพลงทำให้มันปลอดภัยกับเรื่องลิขสิทธิ์แล้ว จะปลอดภัยหรือคลิปแดงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันในคลิปนี้ได้แหละสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้า Prime UTC หรือ Prime Upgrade Titan Camera Guy นะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวซีรีส์ที่พี่เรียกได้ว่าค่อนข้างชอบเกือบที่สุดเนาะก็ขอมารีวิวเลยแล้วกันนะครับ คือน้องเนี่ยเขาได้เอาตัวละครมาให้พี่รีวิวเยอะมากเลย ซึ่งจากใจเนี่ยมันมีหลายตัวที่น่าจะรีวิวยาก <laughs> แต่ก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเนาะอ๋ออีกตัวหนึ่งที่เราจะมารีวิววันนี้คือ Rampage Pablo นะครับ Rampage Pablo Speaker Guy เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถได้จากการซื้อโดยใช้ Robux ทั้งหมด 90 Robux นั่นเอง เป็นตัวละครที่มี DPS สูงถึง 85,000 เลยนะ ก็น่าสนใจมากแล้วก็ใช้เงินในการวางแค่ 1,000 เท่านั้น ซึ่งเอาจริงมันก็มีอีกหลายตัวที่น่ารีวิวแหละ แต่ว่าพี่คงแบบทยอยทยอยทำอ่ะ อาจจะทำอาทิตย์ละ 1-2 คลิปนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็ส่วน Rampage Pablo เนี่ยปัจจุบันมีการซื้อแค่0ตัว ถ้าคลิปนี้พี่รีวิวแล้วรู้สึกว่าตัวละครมันดีน่าสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อกันได้ ราคาแค่ 90 Robux ถือว่าไม่แพงนะครับ เอาจริงถ้าดูจาก stat ก็อ่อนกว่า Titan Camera Guy เนี่ย <laughs> ตัว Titan Camera Guy มัน100 Robux แต่ DPS 80,000 แล้วก็ 85,000 แล้วก็ตีไกลกว่าด้วย แต่ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าใช้เงินในการวางอัพสูงกว่าหรือเปล่าเนาะ อ่ะ อุ้ย อุ้ยเจ้าของ map ว่ะ เอาว่ะนี่มัน GM ผู้พัฒนา Developer มองหน้าอยากโดนตอกตูดเหรอ อือหือ อุ้ย โดนเซ็นเซอร์ด้วยแหละคำว่าตอกนี่มันพิมพ์ไม่ได้ใน Roblox ก็หรอทำไม Roblox sensitive จังเลยอู้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครดีกว่า พอดีวันนี้พี่เนี่ยจัดตรุษจีนมันก็เลยทำคลิปช้านะครับ คลิปอาจจะลงประมาณ2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มด้วยซ้ำไป หรือไม่ได้ลงวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือเพิ่งอัดเสร็จตอน6โมงครึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวมาตัดคลิปทำอะไรเสร็จก็ประมาณ2ทุ่มพอดีเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปลงนนเฮ้ยแต่พูดถึงระบบ map ตรงแบบเนี่ย ถือว่าพัฒนาขึ้นนะล็อบบี้ อันนี้ชมอันนี้ชมเลย เพราะก่อนอันนี้คือตัวด่านเรียงไม่ค่อยสวยเนาะ ระบบ craft ก็มีอยู่ตรงนี้ด้วย Trading Center ปิดทำการนะครับ ก็รอแก้ bug ก่อน ตรงนี้ก็จะมี Merchant พ่อค้าซื้อของซื้อตัวละครอะไรประมาณนี้ มี NPC พาเราว้าไปอีกที่หนึ่งด้วย แต่อันนี้คือ เอ๊ะ เฮ้ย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 นี่เราเป็นผู้พัฒนา map มาสั่งตายอย่างงี้เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนตอกตูดนะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าพาบีซีกับพาโบเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยใครสนใจบริการแม่ต่างๆนะครับขอฝากร้านค้าบิวปกรณ์บอลปะกิวด้วยนะครับบิวปกรณ์ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเองซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นนอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆอีกด้วยมีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละครและยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเองอย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่11 บาทเท่านั้นก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้าบิวปกรณ์นะครับ เสียงเพลงนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ยมาเราวางพาโบและใช้เงิน 1,000 ในการวางเลเวลแรกก็ damage 15,000 ระยะ 20 cooldown 1 วินะครับก็ DPS 15,000 เนาะถือว่าไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เวอร์วังมาก แต่ดีไซน์มันเหมือนตัว Speaker Guy ที่มีออร่าเป็นไฟนะเนี่ยออร่าแดงๆเนาะ เออเท่ดีว่ะ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 เฮ้ยไม่เยอะนะ ใช้เงินวาง 1,000 ใช้เงินอัพขั้นต่อไป 1,500 ถือว่าดี อ่ะทีนี้เรามาวางตัวฟาร์มเงินก่อนตัวฟาร์มเงินแบบนี้เนี่ย ข้อเสียคือมันเป็นรูปแบบไม่ใช่ wave เว้ยมันเป็นการนับเวลาซึ่งเอาจริงมันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเป็นช่วง late game เนี่ยเงินมันจะเด้งกลางจอเยอะเกินไปหรือเปล่าประสบการณ์ที่พี่เคยเล่นแบบอื่นมาเว้ย แล้วเวลาใช้ตัวละครที่มันเด้งเงินอย่างเงี้ยมันจะขึ้นกลางจอรัวๆตอนท้ายเกมแบบปั๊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 บรัวรัว เอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอทำการอัพตัวฟาร์มเงินไปก่อนละกันนะครับซึ่ง Dancing Speaker Guy เนี่ยมันสามารถวางได้4ตัวเนาะ4ตัว แล้วก็อัพตันก็คงใช้เงินสักพักใหญ่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราวางตัวที่4ไปก่อนปึ๊บเรียบร้อย จะว่าไปพาโบมี2ระยะเหรอเนี่ยมีวงในวงนอก แต่ว่าวงในวงนอกต่างกันยังไง <laughs> ภาพที่เห็นคือเหมือนจับแล้วก็ศอกใส่ท้องอะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่มีเงินอัพพาโบเลยแล้วกันนะครับจ่าย 1,500 อัพ Rampage พาโบ Speaker Guy ขึ้นขั้น2นะครับ ดีไซน์ดูสิดีไซน์เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าดูไม่ออกหรือเปล่า แต่ก็ damage แรงขึ้นมาจึงหนึ่งนะฮะจะบอกว่าจึงหนึ่งดีไหมก็จาก 15,000 เป็น 30,000 ก็เท่าหนึ่งอะเนาะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 20 นะครับ cooldown 1เป๊ะๆใช้เงิน 3,000 ขึ้นขั้นต่อไปถือว่าถูกนะ ตอนวางตัวใช้ 1,000 อัพขึ้นขั้น2ใช้ 1,500 ขั้น2ไป3ใช้ 3,000 แต่ damage เพิ่มมาแบบมหาศาลก็ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย อัพขึ้นขั้น3นะครับ damage เพิ่มเป็น 50,000 cooldown 1 วิระยะ 50 โอ้โห 50 นี่เยอะเอาเรื่องอะเนี่ย ตึงจัดเลย เอ้ตัวฟาร์มเงินมันล้นจอเกินไปแล้วนะเงินมันเด้งแบบรัวๆเลยอะเดี๋ยวพี่ลองไปเสนอเจ้าของ map สิว่าสามารถปรับ UI หรือว่าปิดไอการแจ้งเตือนบนจอได้ไหม คือมันจะรกมากๆเลยนะตอนนี้ดูดิ คือ cooldown มันอยู่ที่2วิต่อเงิน250อะ แล้วมันก็เลยต้องขึ้นกลางจอแบบนี้รัวๆรัวๆเกินไปมากๆ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเก็บเงิน 30,000 เพื่อวางเจ้า Prime UTC ดีกว่า เฮ้ยเชโด กี่วงเนี่ย วงในโคน AOE วงนอก เดี๋ยวนะ1 2 3 4 วง แล้วก็ข้างในเป็นโคน AOE มัน4หรือ5วงวะเนี่ย ทำไมวงโจมตีเยอะจัง เอ้ย มันมีวงอะไรบ้างอะวงค้อนทุบวงหมัดต่อยวงปืนเหรอ วงนอกสุดเนี่ยน่าจะเป็นปืนอยู่แล้ว วงในก็น่าจะเป็นเอาค้อนทุบมั้งอ่ะทีนี้ stat นะครับเลเวล1 damage 200,000 cooldown 4วิระยะ10ใช้เงินอัพขั้นต่อไป 875,000 200,000 หาร4เท่ากับวิละ 50,000 เอ้ย วิละ 50,000 เดี๋ยวพี่แคปทำรูปหน้าปกก่อน แคปรัวๆนี่คือสูตรสไตล์คนทำรูปภาพหน้าปก แล้วก็เดี๋ยวหาสักรูปที่มันดีๆกด save ไปเลยแล้วกัน คือเท่าที่ดูนะ เงินมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นเว้ยแล้วดูดิ <laughs> เอ้ยแล้วนี่คือตัวอะไรเนี้อันนี้มันติด bug อะไรวะเนี่ย Spider Toilet พี่ออกนอกวงหรือเปล่า ฮัลโหล แล้วตัว Prime ตีไม่ถึงด้วย อ่ะวางตัวนี้แล้วกัน ปับปับปับยิงไป จริงๆครั้งแรกที่พี่ทำคลิปแบบนี้ก็เห็นฉากนี้เหมือนกันนะที่มันไปอยู่ขอบมุม อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อน 87,500 ขึ้นขั้นต่อไปเยอะจัดเลย wave ที่31 Prime UTC ขึ้นขั้นที่2นะครับโอ้โห โอ้โหใช้เงิน 450,000 ขึ้นขั้น3กูจะบ้าใช้เยอะแท้ damage นะครับตอนนี้ 300,000 cooldown 3.5 ระยะ 1.5 เอ้ยระยะ15ระยะน้อยมากแต่น่าจะเป็นระยะวงในถ้าเทียบจากวงจริงๆเนี่ยมันดูตีไกลกว่านั้นเว้ย damage 300,000 cooldown 3.5 DPS ก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ 85,714 ก็ถ้าปัดเศษขึ้นก็เท่านี้แหละเพราะมันเป็นเศษ 2.8 2.9 โดยประมาณเนาะ เอาเป็นว่า ถ้าเทียบกับพาโบแล้วเนี่ยพี่รู้สึกได้ว่าพาโบยังตึงกว่านะ <laughs> เพราะว่าปริมาณจำนวนเงินที่มันใช้ค่อนข้าง OP แบบ ไม่ใช่ OP ดิ overprice อะ overprice เกินไปแพงมากๆแต่เข้าใจนะฮะน่าจะเป็นตัวแบบ late game มากกว่าอาจจะต้องหาตัวฟาร์มเงินตัวอื่นมาใช้เนาะเพราะตัวนี้มัน อัพขั้นต่อไปมันไม่พอเนี่ยพี่ว่า wave 50ก็ไม่พอเว้ย450,000เลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะเก็บเงินได้ถึงหรือเปล่า เอาจริงถ้า Rampage พาโบนี่มันวางได้สัก2ตัว3ตัวนี่คือจะเป็นตัวเติมที่ตึงเกินไปแต่ก็นั่นแหละมันจะกลายเป็น pay to win เกินไปเว้ยประมาณนี้โอเคแล้วแค่ตัวเดียวก็พอตัวเดียวแม่งก็โกงแล้วใช้เงินวางแค่1,000เดียวเอง แย่แล้วว่ะ wave 47เรายังมีเงินไม่ถึงในการอัปเกรดขั้นต่อไปอ่ะ แล้วเริ่มตัวละครเริ่มหลุดแล้วชิบหายแล้วทุกคน <laughs> อัพขั้นต่อไปมันใช้เยอะเกิน ตีไม่ทันตีไม่ทัน โดน stun แย่แล้วน่าจะบ้านแตก wave นี้ว่ะ ดูทรงดูกิจดิ กิจแม่งเดินชิวเลย โอ้โห กิดเดินชิวไม่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณพี่ไม่ควรจะแหก diff มาตรงนี้หรือเปล่า ฮัลโหล บอส Toilet 3.0 แม่งแหก diff เข้ามา เอามันแหก diff เสร็จแล้วมันเดินข้ามฝั่งเลยนะเนี่ยน้อง มันไม่ใช่เดินกลับไปแถวเดิม มันแหกเข้ามาตรงนี้ คือมันเดินไปทางกระจัดเกินไป <laughs> เดี๋ยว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  อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือคุณพี่เดินทางกระจัดมาก เดินเป็นเส้นตรงเลยอะ คือชนพามเสร็จกูเดินผ่านไปเลย <laughs> เฮ้ยไม่ทันอ่ะ สรุปบ้านแตกอะเนี่ย เออเรียบร้อย จริง ๆ เมื่อกี้ถ้าเราขายพาโบแล้วมาดักตรงข้างหน้าก็อาจจะทันเว้ย แต่ติดคุยไปหน่อย อ่ะเอาเป็นว่าก็นั่นแหละครับ มันใช้เงินอัพขั้นที่ 3 เนี่ย เยอะไปก็ไม่พอเนาะ คือคิดว่า wave 50 ก็น่าจะยังไม่พอด้วย อาจจะต้องหาตัวฟาร์มเงินใหม่ หรือไม่ก็ใช้กับด่านอื่นแบบ endless อะไรเงี้ยอาจจะได้ ก็สำหรับเจ้า Pablo Rampage Speaker Guy นะครับ ราคา 90 Robux ตอนนี้ผลิตศูนย์ไม่รู้ผลิตศูนย์จริงว่าตัวเลขหรือตัวเลขมัน bug นะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวมันน่าสนใจก็ลองไปซื้อได้ สนับสนุนน้องนะฮะ ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งมากก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะ bug ก็ตาม แต่ก็อย่าปิด map แล้วกัน <laughs> เฮ้ยแต่ Titan Camera Guy นี่น่าจะ work กว่าหรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรีบทำรีบโพสเลย ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า